เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่มอรังสิตแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไปงาน <laughs> Thailand Game Show ในคราวนี้ซึ่งคราวนี้เนี่ยเขาจัดกันที่สยามพารากอนที่พารากอนฮอลล์ซึ่งกว่าพี่จะตัดคลิปเสร็จเนี่ยก็คงจะงานก็คงจบไปนานแล้วแหละ เอาละพี่คิดว่าตอนนี้พี่คงจะรีบ warp ไปเลยก่อนเอาละไปกันเลย ครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่งาน Thailand Game Show ตอนนี้แล้ว ก็ยังไม่ได้เข้าเลยฮะยังไม่รู้ว่าข้างในงานมีอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ว่ามีเสียงเขาค่อนข้างดังก็พี่อาจจะเป็น post master แทนเอาละไปกัน โอ้ เว็บเล็กกันตุกเลยนะเนี่ย คนเยอะคนเยอะ โอเค เรามาถูกที่แล้ว ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ เทปทูเทปทู ตากล้องหายไปไหนเนี่ยตากล้องหายไปไหน ตากล้องผมอยู่ไหน เออ
ลองคิดกันลูกไหมว่าทำอย่างไรให้เป็นลูกแกง
เยอะชิบหายเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เพราะว่าพอครบ100 คนหรือว่าพอหมดcosplayer ที่โชว์ตัวเวทีแล้วเราจะทำการปิดโหวตเลยนะครับ ใช่แล้วเท่มากอย่าลืมนะฮะถ้าใครชอบกลุ่มนี้หยอดฉลากโหวตได้เลยนะครับ ที่กล่องด้านหน้าเวทีเลยนะครับ หมายเลข 31 ถึง 40 นะครับ ตรงนี้นะฮะ
เอาละครับสำหรับวันนี้งาน Thailand Game Show ก็จะเรียกได้ว่า คือเรื่องเจอทั้งเทพพนันทอแล้วจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็มีงานมีอะไรให้เล่นพอสมควร ก็งานกลุ่ม cosplay นี่ก็เยอะมากเหมือนกันเยอะมากเลย ตอนนี้จริงๆนี่ก็มีนี่ด้วยแต่รู้สึก เจอคนโดนด่าอยู่แต่เจอคนที่จะโดนด่าด้วยแต่ว่าตอนนั้นตากล้องไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ถ่าย โอเคยังไงก็ขอบคุณที่มาร่วมชมการในการเที่ยวที่ในครั้งนี้กันนะครับบ๊ายบาย